สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะพามาเที่ยว Euromast นะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้บ้านพี่มากๆ แล้วก็ที่นี่เขาสร้างมา 60 ปีแล้วนะคะ แต่พี่ไม่มีโอกาสมา พี่เพิ่งจะมีโอกาสมาครั้งแรกวันนี้ เพราะว่าวันนี้อากาศดี แล้วก็ถ้ามาที่นี่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราจองตั๋วล่วงหน้า ซึ่งค่าตั๋วก็ตกคนละ 21-22 ยูโร รวมทั้งค่าเรือด้วยนะคะ คือ include ทั้งสองอย่างเลย เรามาเที่ยวที่นี่แล้วเราก็ไปต่อกันที่เรือนะคะ ราคาก็ 21-22 ยูโร ซึ่งข้างบนถ้าเราขึ้นไปสามารถมองเห็นทั่ว Rotterdam เลยนะคะ วิวสวยมากๆ และเป็นที่ท่องเที่ยวหนึ่งใน Rotterdam ที่มีชื่อเสียงของ Netherland ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาก็จะแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่กัน ถ้าใครแวะมาที่ Netherland นะคะ มาเที่ยว Rotterdam ได้นะคะ แล้วก็มาเที่ยว Euromast นะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ฐานด้านล่างของ Euromast นะคะ เรามองตรงนี้มันจะดูเล็กๆ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วไม่เล็กนะคะ มีความสูงถึง 185 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นไปข้างบนสามารถมองเห็นทั่ว Rotterdam เลยค่ะ
ตรงทางเข้าด้านหน้า เราก็เอาตั๋วที่เราซื้อแล้ว ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านหน้าแล้ว เราก็มาสแกนบัตรเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็อาจจะหลายขั้นตอน แต่ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้น 5 แล้ว เราก็สามารถมองเห็นร้านอาหาร ซึ่งจัดตกแต่งได้อย่างสวยงาม สะอาดน่านั่งมากๆเลยล่ะค่ะ แถมเรายังสามารถมองเห็นวิวด้านนอก ซึ่งมองผ่านกระจกใส เหมาะที่จะนั่งรับประทานอาหาร หรือนั่งดื่มได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ ดูผู้คนบางตา เพราะว่าเรามาวันธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดผู้คนจะเยอะมากเลยล่ะค่ะ ที่นี่ดูสะอาดจริงๆนะคะ และ ตรงเคาน์เตอร์บาร์ก็มีเครื่องดื่มให้เรา เลือกดื่มได้
ที่นี่มีความสูงทั้งหมดเลยนะคะ 185 เมตรนะคะ แต่ตรงที่พี่นั่งอยู่เนี่ยคือ 92 เมตรนะคะ อยู่ระหว่างชั้นกลาง 92 เมตร แต่ถ้ารวมทั้งหมดนี่คือ 185 เมตรค่ะ เขาบอกว่าที่นี่ 60 ปีนะคะ 60 ปีที่สร้าง เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ด้านนอก ถ้าเราจะนั่งดื่ม เราก็ชมวิวด้านนอกได้ อันนี้วิวด้านนอก เราสามารถเห็น เมือง Rotterdam ได้ทั่วถึงเลยค่ะ อันนี้ชั้น 5 นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเช่าได้นะคะ เหมือนโรงแรม เขามีห้องให้ด้วย คุณสามารถเช่าได้ เช่านอนได้เลยนะคะ แต่พี่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ สามารถเช่านอนชมวิวได้นะคะ อันนี้พี่ถ่ายด้านนอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจกใส ด้านในเราเข้าไม่ได้ เขามีกล้องให้เราดูด้วยนะคะ กล้องส่องทางไกล เราก็หยอดเหรียญ1 ยูโรค่ะ เพื่อที่จะดูถ้าเราอยากดูวิวสวยๆเราก็หยอด1 ยูโรสามารถดูได้เลยนะคะ เราเลือกที่จะมาวันธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆค่ะ วันนี้เราก็เลยเลือกที่จะมาวันธรรมดา เพราะว่าอากาศที่นี่ดีด้วย ที่นี่เรายังสามารถ พักได้นะคะ คือเราเช่าพักได้เหมือนโรงแรม แล้วก็ชมวิวด้านนอกได้ค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาก็จะมา ชมที่นี่กันนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ชมวิวตรงนี้นะคะ พี่หวังว่าถ้าใครที่เห็นวิดีโอนี้แล้วก็คงอยากมาเที่ยว Rotterdam นะคะ Rotterdam ก็มีอะไรสวยๆเยอะแยะให้ชมนะคะ สวยไม่แพ้อัมสเตอร์ดัมเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครที่มาเที่ยว Netherland สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ แต่ถ้ามาที่นี่เราจะต้องจองตั๋วก่อน 1 วันล่วงหน้า ซึ่งราคาตั๋วก็ประมาณ 21-22 ยูโรต่อคนนะคะ ถ้าเราอยากจะเช่าโรงแรม หรือที่พักที่นี่นอนก็สามารถทำได้ และที่นี่ก็มีร้านอาหารให้ด้วยนะคะ เราสามารถดื่มได้แล้วก็นอนที่นี่ได้ด้วยนะคะ เขาจะรวมกับ เรือด้วยนะคะ เรือก็จะเป็นเรือบัสแล้วก็เป็นทั้งรถแล้วก็เป็นทั้งเรือนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปนั่งเรือกันนะคะ เพื่อชมรอบๆ Rotterdam กันนะคะ
ตรงนี้ก็คือ ท่าเรืออิลัสเมอร์สเบิร์กนะคะ และสะพานที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าก็คือ สะพานอิลัสเมอร์สเบิร์กค่ะ เราจะขึ้นเรือกันตรงนี้นะคะ นี่คือสภาพภายในเรือนะคะ และเรือก็จะมี3ชั้น มีชั้นล่าง ชั้นกลาง และก็ชั้นบนสุดค่ะ เราจะนั่งชั้นบนสุดกัน เพื่อที่จะได้เห็นวิวสวยๆนะคะ เนื่องด้วยประเทศ Netherland ฮอลแลนด์ หรือฮอลันดานั้น เป็นประเทศอุตสาหกรรมทางการเกษตร และมีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 16 ของโลก ดังนั้น Rotterdam จึงเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศ Netherland ซึ่ง Rotterdam ตั้งอยู่ที่จังหวัดเซาท์ฮอลแลนด์ และเมื่อก่อน Rotterdam เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆของชาวประมงเท่านั้น แต่ต่อมาศตวรรษที่ 13 Rotterdam ก็ได้ขยายอย่างรวดเร็วทางอุตสาหกรรม ดังนั้น Rotterdam จึงเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของโลกเลยทีเดียวค่ะ และที่เมือง Rotterdam แห่งนี้ ก็ยังมีชื่อเสียงทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ เพราะเราสามารถมองเห็นการสร้างบ้านเรือนที่มีรูปทรงแปลกตาสวยงามมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คือ ซากเรือนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า เมือง Rotterdam เป็นแม่น้ำล้อมรอบ ก็เนื่องด้วย Rotterdam เคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวประมงนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้น ในแม่น้ำแห่งนี้ เราก็จะมองเห็นเรือลำเล็กลำใหญ่ จอดอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญ เมือง Rotterdam ยังเป็นเมืองท่าเรือที่สำคัญด้วยนะคะ เรือที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานี้ มีขนาดใหญ่โต และสามารถบรรจุคนได้ถึง 3,500 คนทีเดียวนะคะ การตกแต่งก็สวยงามลงตัวทีเดียวค่ะ ซึ่งด้านข้างของตัวเรือ เราก็จะเห็นเรือลำเล็กๆ ห้อยอยู่ด้านข้างนะคะ และราคาของเรือลำนี้ก็ตกอยู่ที่ 960 ล้านดอลลาร์ ซึ่ง 960 ล้านดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 31 หมื่นล้านบาท ถือว่าแพงมากเลยทีเดียวนะคะ และข้างบนเขาก็จะมีสระว่ายน้ำ มีสวนเด็กเล่นด้วยค่ะ ส่วนด้านหลัง ก็สวยงามมากๆนะคะ แต่ราคาค่อนข้างแพงทีเดียวล่ะค่ะ และเรือลำนี้ก็มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือ steamship หรือเรือยนต์ขนาดใหญ่ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอน้ำนั่นเองแหละค่ะ แต่ปัจจุบัน steamship ลำนี้ได้ปรับปรุงมาเป็นร้านอาหารและที่พักอันสวยหรู ซึ่งถ้าใครจะมาใช้บริการที่นี่ จะต้องจองตั๋วล่วงหน้านะคะ และภายในก็มีบริการครบวงจรเลยทีเดียวล่ะค่ะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวพักผ่อนมากๆเลยนะคะ จากตรงนี้ เรายังสามารถมองเห็น Euromast ซึ่งมียอดแหลมๆอยู่ด้านหน้านั่นนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็มาจากตรงนั้น
เป็นไงคะ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมมาเที่ยว Rotterdam บ้านพี่นะคะ Rotterdam บ้านพี่ก็มีอะไรสวยๆไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่สวยจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
The red building to your right stands on the former site of the